สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์ ขอนำเสนอเรื่องเด่นประจำสัปดาห์สำหรับวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปรับชมกันค่ะ วันที่ 9 สิงหาคม พศ 2565 สำนักแรงงานสัมพันธ์ จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 5 ประจำปี 2565 โดยมีนายบุญชอบ สุทธามนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธาน และมีนางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นกรรมการและเลขานุการ และมีกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และภาครัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมสอนนิคม จันทรวิทูล ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
วันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2565 อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ โรงแรมแพร่นครา จังหวัดแพร่ ซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน โดยมีผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ บรรยายในหัวข้อแนวโน้มสถานการณ์ปัญหาด้านแรงงานสัมพันธ์ในปัจจุบัน ปัญหาการเลิกจ้าง และแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านแรงงาน และต่อมาได้ศึกษาดูงานลักษณะการจ้างงานในกลุ่มธุรกิจ SME เพื่อรองรับกับการจ้างงานแรงงานในระบบที่จะเกิดขึ้น และเฝ้าระวังปัญหาการเลิกจ้าง ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มไม้สักบ้านดอนมูล และวิสาหกิจชุมชนผ้ามัดย้อมทุ่งโฮ้ง
และในวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 สิงหาคม พศ 2565 สำนักแรงงานสัมพันธ์ ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา ดำเนินกิจกรรมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก โดยประชุมหารือร่วมกับผู้แทนนายจ้าง และผู้แทนลูกจ้าง จำนวน 3 แห่ง ได้แก่บริษัท Phoenix Punch and Perfect จำกัดมหาชน บริษัทโรงงานทออวนเดชาพาณิชย์จำกัด และบริษัทฮิตาชิแอสเตโมโคลัสเบรกซิสเต็มจำกัด ซึ่งทั้ง 3 บริษัท สามารถปฏิบัติตามข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างได้อย่างเหมาะสม พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้ทั้งสองฝ่าย แก้ไขปัญหาร่วมกัน เพื่อลดความขัดแย้งและสร้างระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดีต่อไป
ต่อมาในวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ผู้แทนบริษัทเดนโซ่ประเทศไทยจำกัด เข้าพบนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยปลัดกระทรวงแรงงาน อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ณ ห้องจตุมงคลชั้น 6 กระทรวงแรงงาน เพื่อเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีและผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ร่วมงานฉลองครบรอบ 50 ปีการก่อตั้งบริษัทเดนโซ่ประเทศไทยจำกัด และมากันที่ข่าวสุดท้ายค่ะ ในวันที่ 13 สิงหาคม พศ 2565 สหภาพแรงงานฮอนด้าแห่งประเทศไทย กำหนดจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คนเพื่อสุขภาพ Honda Union Cup ครั้งที่ 9 ประจำปี พศ 2565 ณ สนามฟุตบอลออลสตาร์ เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร โดยเรียนเชิญอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการแข่งขัน และร่วมแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษ ระหว่างทีม VIP กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กับทีมกรรมการบริหารสหภาพแรงงานฮอนด้าและผู้บริหารฮอนด้า
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ ได้ที่เว็บไซต์แรงงานสัมพันธ์ Facebook แรงงานสัมพันธ์ และ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ